ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูนุ่น เรื่องวัสดุรอบตัวเรา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สิ่งของรอบตัวเรามีอยู่มากมาย ยกตัวอย่างเช่น แก้วน้ำ โทรศัพท์มือถือ หนังสือ ตุ๊กตาของเล่น หมอน เสื้อผ้า สิ่งของเหล่านี้ล้วนเรียกว่าวัตถุ เพราะว่าทำขึ้นมาเสร็จแล้ว แต่เอ๊ะสิ่งที่นำมาสร้างทำให้เกิดวัตถุเหล่านี้มีอะไรบ้างนะ แก้วน้ำที่เราเห็นเรียกว่าวัตถุ แต่อะไรนะ ที่ทำให้เกิดวัตถุที่เรียกว่าแก้วนี้ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ ถูกต้องค่ะ ทำมาจากพลาสติก และทำมาจากแก้วค่ะ แล้วแก้วกับพลาสติกนี้ มันเรียกว่าอะไรกันนะ ใช่แล้ว มันเรียกว่าวัสดุที่นำมาทำให้เกิดวัตถุนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ วัสดุคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถสร้างตัววัตถุขึ้นมาได้นั่นเอง อย่างเช่น พลาสติกสามารถนำมาสร้างให้เป็นขวดน้ำพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก หรือแม้กระทั่งเสื้อกันฝนนั่นเอง ไม้สามารถนำมาสร้างให้เป็น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ไม้ หรือแม้แต่กระทั่ง เขียงนั่นเอง เหล็กสามารถนำมาสร้างได้หลายอย่าง เช่น โครงรถจักรยาน ตู้เหล็ก โครงรถยนต์ก็ด้วย แต่ก่อนที่เราจะสร้างวัตถุแต่ละชนิดได้ เราก็ต้องเลือกคัดสรรวัสดุที่เหมาะสมต่อการที่จะสร้างวัตถุเหล่านั้น ถ้าอย่างนั้นเราไปดูสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดกันเลย ไม้เป็นวัสดุธรรมชาติ มีความคงทนแข็งแรง ไม่เป็นสนิม เมื่อถูกน้ำนานๆจะผุได้ เหล็กมีความคงทนแข็งแรง เกิดสนิมได้ นำมาตีขึ้นรูปตามที่ต้องการได้ กระดาษ เป็นวัสดุที่ได้จากต้นไม้ เป็นวัสดุตามธรรมชาติ ไม่คงทน มีน้ำหนักเบา ไม่กันน้ำ แถมฉีกขาดง่ายอีกด้วย พลาสติก เป็นวัสดุสังเคราะห์ได้จากน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ มีน้ำหนักเบา ทำให้มีสีสันได้ง่าย กันน้ำได้ดี ไม่เป็นสนิม ไม่นำความร้อน ทนต่อความร้อนสูง ยาง เป็นวัสดุธรรมชาติ ได้จากการกรีดน้ำยางจากต้นยาง มีความยืดหยุ่น กันน้ำได้ดี ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า คอนกรีต เป็นวัสดุผสมที่มีส่วนผสมของปูนซีเมนต์ ทราย หิน และน้ำ สมบัติของวัสดุคือ แข็งแรง รับแรงอัดได้ดี เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าเด็กๆฟังไม่ทัน สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และสามารถรับชมคลิปการสอนที่สนุกๆแบบนี้ได้ที่ Facebook จำปีหอมวิชุดา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ